เอาครับโอ้ยบวกมาขวาครับ
โอ้โห
ไปดูไปลุ้นลิเวอร์พูล
กีฬาทุกกีฬาโอ้ยฮุกซ้ายโอ้เวทีสุดเฉยเลย
โอ้ยครับ โอ้ ขยับต่อยคืนเอา
เอาโดนบ้างโดนโอ้ย
โดนบ้างครับดึงหลบโหขึ้นการคอ
โอ้
เอาครับโอ้บวกกันครับแล้วเอาครับโอ้ยบวกมาขวาครับ
เน้นแล้ว โอ้โห
หล่นเลยครับ
โอ้ยพูดไม่จบพูดไม่ได้ขาดคำครับ
ดูครับ จังหวะไหนครับ ฮุกขวานี่ครับ
โอ้โห ขวาหมัดแรกแล้วก็ตามด้วยขวาอีกทีหนึ่งครับ
แล้ว ตามอีกทีครับ
โอ้แม่นมากครับดูครับโอ้โห้
โอ ย
ทีแรกจะหล่นแล้วแหละถ้าไม่ตาม
นะฮะ
เนี่ยครับเมาแล้วครับเดี๋ยวก็หล่น
โอ้ย
โอ้โหย้ำไปอีกทีคือแบบไม่ต้องลุกเลยครับ โหดมากๆครับตักศิลาช.5 พยัคฆ์
We have a winner by way of knockout, Red Corner ตักศิลา ช.ห้าพยัคฆ์.